สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้นะครับผมก็มีนาฬิกา Casio Standard รุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2023 นะครับเอามาให้ทุกคนได้รู้จักกัน บอกเลยว่าตอนนี้นะนาฬิการุ่นนี้นะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหายาก เพราะว่าด้วยความที่การออกแบบต่างๆเนี่ยตั้งแต่บนหน้าปัดนะครับก็มีความสปอร์ต ตัวเรือนก็มีความหรูหรา และราคาเนี่ยบอกเลยเป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงครับ ราคาเปิดตัวมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆเท่านั้นเอง นี่คือจุดที่น่าสนใจนะครับของนาฬิการุ่นนี้ เอาละครับเพื่อนๆ เรามารู้จักกับนาฬิการุ่นนี้กันแบบเต็มๆดีกว่านะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อรุ่นเต็มๆว่า นาฬิกา Casio Standard MTD-130D-1 AVDF รหัสบนเครื่องคือ 5716 สำหรับจุดสนใจของนาฬิการุ่นนี้นะ ถ้าถามผมว่าอยู่ตรงไหนนะ ผมว่าอยู่ที่ตรงนี้ครับ ในส่วนของขอบหมุนด้านข้างส่วนนี้ ขอบหมุนด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นวงแหวนเข็มทิศที่สามารถใช้งานได้จริง สังเกตทางขวามือตรงนี้จะมีเม็ดมะยมอยู่ 2 เม็ดนะครับ เม็ดบนเนี่ยจะมีหน้าที่ในการบังคับวงแหวนเข็มทิศส่วนนี้ ปกติแล้ววงแหวนเข็มทิศแบบนี้นะครับจะมีในนาฬิกาที่ราคาค่อนข้างสูง แต่รุ่นนี้ Casio ก็จัดใส่มาให้ แล้วเพื่อนๆดู ถ้าพูดถึงความสปอร์ตนะ ตั้งแต่วงแหวนเข็มทิศ จนถึงในส่วนของตรงนี้ครับ ปฏิทินที่เฉียงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ลายที่พาดมาแบบนี้ คือ 3 สิ่งเนี่ยยิ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันมีความสปอร์ต มีความทันสมัย มีความไม่เหมือนใครในความคิดเห็นของผมนะ ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ วงแหวนนี้สามารถทำงานได้จริงเพื่อนๆดูนะ นี่ครับ พอเราหมุนเนี่ยมันก็จะหมุนแบบนี้เลย เห็นไหม มันดูมีลูกเล่นแตกต่างกับนาฬิกา Casio Standard รุ่นอื่นๆ นี่ครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ นี่คือจุดแรกสรุปนะครับ จุดแรกที่ผมรู้สึกเป็นจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้นะคือความสปอร์ตแล้วก็องค์ประกอบต่างๆเนี่ยที่ทำให้นาฬิกาตัวนี้มีความทันสมัย มีความโดดเด่นแตกต่างกับนาฬิการุ่นอื่น นี่คือจุดเด่นแรก จุดเด่นที่ 2 ที่ผมชอบนะ ผมมองว่านาฬิการุ่นนี้ครับเป็นนาฬิกาที่ดูเวลาได้ง่ายที่สุดเลย เพราะอะไร ตั้งแต่ในส่วนของ marker คือดัชนีบอกเวลาเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ เข็มชั่วโมง เข็มนาทีก็มีขนาดใหญ่ เพื่อนๆดูตรงเข็มวินาทีครับ ก็จะใช้ปลายที่เป็นสีแดง ยิ่งทำให้ดูเวลาได้ง่ายอีก และนอกจากนี้ นอกจากการดูเวลาในส่วนของเข็มสั้นเข็มยาวแล้วนะครับ ในส่วนของปฏิทินด้านข้างส่วนนี้ ถ้าเทียบสัดส่วนบนหน้าปัดนะ ปฏิทินเนี่ยถือว่าเป็นปฏิทินที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลย ขนาดผมเองนะครับ เป็นคนที่ใส่แว่นนะ ถ้าถอดแว่นเนี่ยผมมองก็ยังไงก็มองเห็นนะเพราะว่ามันมองได้ง่ายมาก ได้ชัดเจนมากๆ และนอกจากนี้นะครับ ยังชัดเจนในตอนกลางคืนอีกด้วย เพราะว่าพลายน้ำต่างๆเข็มต่างๆนะครับ ก็จะมีพลายน้ำด้วย ผมขอปิดไฟทุกคนได้ดูดีกว่าว่าถ้าปิดไฟมันจะเป็นแบบไหนนี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม เข็มเนี่ยพอมันใหญ่เนี่ยมันก็สามารถมองเห็นเวลาได้อย่างชัดเจน พลายน้ำบนดัชนีบอกเวลาหรือ marker เองนะครับ ก็มีความชัดเจนเช่นกัน สามารถดูเวลาได้ง่ายมากในตอนกลางคืนนะครับรุ่นนี้ โอเค คราวนี้มาดูที่นาฬิกาต่อครับ นี่คือจุดเด่นข้อที่2นะ คือการดูเวลาได้ง่ายนั่นเองนะครับ และจุดเด่นข้อที่3ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ผมชอบมากๆเลย คือเรื่องของราคานั่นเองนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับ เปิดตัวมาด้วยราคาอยู่ที่ประมาณ 3,990 บาท แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะ จะอยู่ในเรทประมาณ 2,490 จนถึง 2,890 บาท นาฬิการาคารุ่นใหม่ๆแบบนี้ แล้วราคาประมาณนี้ผมถือว่าเป็นนาฬิกาที่ราคาถูกมากเมื่อเทียบกับคุณภาพนะครับ และเมื่อเทียบกับในส่วนของลูกเล่นต่างๆบนนาฬิกาเนี่ยโอเคเลย ผมถือว่าแบบค่อนข้างถูกและค่อนข้างคุ้มเลยครับสำหรับวัสดุนะครับ นาฬิการุ่นนี้กระจกจะเป็นกระจกแบบ mineral glass หรือกระจกแข็งนั่นเอง ตัวเรือนทั้งหมดนะครับจะเป็น stainless steel ทั้งหมดเลย คราวนี้นะครับก็ ขอสรุปจุดเด่นเลยเนาะ จุดเด่นแรกคือมีความสปอร์ตสวยงาม จุดเด่นที่ 2 คือเป็นนาฬิกาที่ดูเวลาได้ง่าย และจุดเด่นที่ 3 คือเป็นนาฬิกาที่ราคาไม่แพงครับ คราวนี้เรามาดูโดยรอบของนาฬิกาก่อนจะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นนาฬิกาในทรงกลมนะครับ ขนาดหน้าปัดก็เป็นขนาดหน้าปัดที่แบบค่อนข้างใหญ่ ขนาดหน้าปัดของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 44 มิล คนแขนขนาดกลางจนถึงคนแขนขนาดใหญ่เนี่ยสามารถใส่ได้ แต่ถ้าเป็นคนที่แขนขนาดค่อนข้างเล็กครับ อยากให้ไปทดลองใส่ดูก่อนว่าใส่แล้วเข้ากับข้อมือหรือเปล่านะครับ เมื่อพูดถึงขนาดแล้วให้ดูความลึกของกรอบด้วย ความลึกของกรอบของนาฬิการุ่นนี้นะครับ มีความลึกของกรอบเพียงแค่ 10.1 มิลเท่านั้น ก็ใส่กับเสื้อเชิ้ตแขนยาวได้ ใส่กับเสื้อสูทได้นั่นเองนะครับ น้ำหนักนาฬิการุ่นนี้บอกเลยว่าน้ำหนักค่อนข้างเบาครับ อยู่ที่ประมาณ 126 กรัมเท่านั้นเอง นี่คือขนาดน้ำหนักแล้วก็ในส่วนของความลึกของกรอบนะครับ คราวนี้มาดูที่สายกันบ้าง ในส่วนของสายนะครับ นี่คือสายของเขา สายเองก็จะเป็นสายที่มีความโดดเด่น เพราะว่าอะไร สายนี่นะครับ ตรงกลางตรงนี้ จะใช้โลหะแบบขัดแวว ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นโลหะแบบขัดด้านเห็นไหม มันก็จะให้ประกายที่เงางาม แล้วก็โดดเด่น นี่ครับ เห็นไหมให้ดูด้านข้างนี้ มันจะดูโดดเด่นมากเลย มันจะดูโดดเด่นสวยงามบนข้อมือ นี่ครับ ด้านหลัง ที่กัดด้านหลังนะครับ จะเป็นที่กัดแบบ3ทบ กดล็อกลงไป แล้วปลดออกมาแบบนี้ นี่คือที่กัดด้านหลังนะ แล้วก็ล็อกลงไปแบบนี้ครับ เวลาที่ซื้อไปเนี่ย เราจะต้องนำไปตัดสายก่อนใส่นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถปรับเลื่อนสายได้ ต้องตัดสายออก ฝาหลังครับ นี่คือฝาหลังของนาฬิการุ่นนี้ นาฬิการุ่นนี้นะครับ สามารถกันน้ำได้ที่ประมาณ 100 เมตร มันจะมีเขียนเลยว่า water resistance 10 บาร์ กันน้ำได้มากถึง 100 เมตรนะครับ แล้วฝาหลังเนี่ยจะเป็น stainless steel กันน้ำ 100 เมตรเนี่ยทำอะไรได้บ้าง สามารถใส่ล้างมือได้ อาบน้ำได้นะครับ แล้วก็ใส่แบบว่ายน้ำระยะตื้นได้ นี่ และนี่คือสติกเกอร์ของ CMG นะครับ สินค้าชิ้นนี้เป็นสินค้าที่สั่งมาจากบริษัท CMG และแน่นอนครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่แบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวของปลอมครับ ไม่มีของปลอมแน่นอน นี่ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ขอใส่นาฬิกาเรือนนี้ทุกคนได้ชมว่าใส่บนข้อมือแล้วมันจะเป็นอย่างไรนี่ครับ ผมเป็นคนที่ผิวอ่ะ คือผมเป็นคนตากแดดผิวมันจะออกดำแดงนะครับ แต่พอใส่นาฬิกาเรือนนี้แล้วผมมองว่ามันดูสวยนะ ตัวหน้าปัดเนี่ยมีความสปอร์ตสวยงาม ตัวของสายเองก็ดูโดดเด่นแตกต่างกับนาฬิการุ่นอื่น และเม็ดมะยมด้านข้างพอมี 2 เม็ดแบบนี้ผมว่ามันเท่มากเลย นี่ก็จัดเป็นอีกหนึ่งเรือนที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ น่าใช้ ผมว่าน่าใช้มากๆนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ นี่ครับ โอเค วันนี้นะครับก็ขอรีวิวเรือนนี้ไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe อ้อเกือบลืมพูดราคาอีกรอบเนาะนาฬิการุ่นนี้นะครับราคาเต็มจะอยู่ที่ 3,900 นะ แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับ จะอยู่ที่ 2,490 จนถึง 2,890 บาท แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านเพื่อนๆลองหาดู ราคามันจะอยู่ที่ rate ประมาณนี้ แล้วก็พวกนี้ยังไม่มีของปลอมเพื่อนๆสามารถมั่นใจได้นะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวจะพยายามหานาฬิกาสวยๆแบบนี้มารีวิวให้อีกแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ